กราบสวัสดีชาวแก๊งรับทราบทุกท่านนะครับผมวันนี้เดี๋ยวน้องก้องขอมาคุยกันเรื่องดอกกันสักนิดนึงนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาดูดอกแปลงนี้กันหน่อยดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วเลยนะครับแปลงนี้เป็นแปลงทุเรียนล่านะครับผมก็วันและเวลานะครับก็ออกมาตามวางแผนที่วางไว้ตั้งแต่แรกนะครับผมแล้วก็ปริมาณที่ออกมาประมาณนี้นะครับก็ออกมาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นรุ่นเดียวกันทั้งหมดแล้วนะครับทั้งสวนเลยนะครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องวิธีการบำรุงดอกนะครับในสไตล์ของเกษตรรับทราบแล้วก็ สวนไหนนะครับที่ยังแบบว่าไม่มีดอกออกมานะครับให้เห็นเลยเนี่ยทำยังไงต่อดีสวนทุเรียนเนี่ยมีใบอ่อนแตกออกมาแต่ก็ยังไม่ได้ดอกเนี่ยทำไงดีเดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูดอกก่อนดีกว่านะก็ตั้งแต่ปลายกิ่งเห็นไหมครับผมตั้งแต่ปลายกิ่งนะครับอืม อ่านะครับแล้วก็ไล่มาเลยเห็นไหมเอ่ย ไล่มานะครับ ไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ไปยันโคนกิ่งนะครับผมก็มีดอกมาอย่างที่ผมบอกครับผมก็เต็มต้นนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวนแล้วนะครับ ถ้าสวนไหนยังไม่ได้ดอกนะครับแล้วมีใบอ่อนออกมาแบบนี้นะครับตามจริงแปลงนี้เนาะก่อนหน้านี้นะครับก่อนหน้าที่ผมเนี่ยจะได้เขาเรียกว่าจะได้ดอกเนาะใบอ่อนเนี่ยมันก็ออกมาก่อนแล้วนะครับใบอ่อนออกมาแล้วนะครับแต่ว่าดอกก็ยังไม่ออกเลยตอนแรกนะครับผมก็ไม่ได้ตกใจเลยครับผมเพราะว่ามันสามารถกักโศกได้ทุกคนรู้แล้วแหละว่าสเปคใบนี้เนี่ยคือสามารถกักโศกเพื่อเอาดอกได้แต่ว่าในระหว่างการกักโศกเนี่ยมันอาจจะมีใบแลบออกมาแบบนี้นะครับอืม อาจจะมีใบแลบแบบนี้ หรือ แบบนี้ ก็ไม่ต้องตกใจอะไรครับไม่ต้องไปหาอะไรฉีดที่ใบครับก็ปล่อยไปเลยนะครับปล่อยให้มันแตกใบนะครับขอแค่อย่าให้มันเป็นใบเพสลาดนะครับใบอ่อนระยะไหนก็ได้แต่อย่าให้มันกลางเป็นเพสลาดเนี่ยไม่ได้แล้วถ้าจะเป็นอย่างนั้นคือต้องสะสมต่อหรือบำรุงต่อให้มันแก่นะครับแล้วค่อยมาเริ่มกระบวนการการกักโศกเพื่อเอาดอกหลายคนก็พลาดตรงนี้เยอะนะไปกักโศกเร็วไปใบยังไม่แก่นะอาจจะไม่ต้องแบบ ชันกระดกก็ได้ขอแค่ใบแก่ดำตันนะครับผมแบบสเปคนี้ก็โอเคแล้วนะครับผมถ้าใบไม่แก่แล้วไปกักโศกเนี่ยใบมันจะร่วงนะครับใบมันจะร่วงเร็วและหลายคนนะครับที่ผิดพลาดอีกก็คือว่าไปเข้าน้ำเร็วเกินไปนะครับหลายคนคิดว่าเวลาที่เรากักโศกเนี่ยมันนานแล้วรู้สึกว่ามันนานจังเลยหลายสิบวันแล้วนะครับผมแต่ต้นก็ไม่เครียดนะแต่ฉันเนี่ยเครียดแล้ว กลัวว่าต้นจะตายก็ไปโชยน้ำอีกแล้วนะครับผมแบบนี้ก็มันอาจจะออกมาให้เห็นแล้วครับแต่ออกมาแบบนิดๆหน่อยๆนะครับผมและเรื่องโชยน้ำเนี่ยปีนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำนะครับถ้าจะเข้าน้ำทีนึงก็กระแทกไปเลยแต่ก่อนกระแทกได้ก็ต้องกักโศกไปเรื่อยๆก่อนนะครับจนกว่ามันจะเครียดตอนกักโศกเวลาปกติครับใบเนี่ยมันจะสดชื่นแบบนี้อยู่ใบยังเด้งกระดื้อกระดีกระดาแบบนี้อยู่อันนี้ถือว่าต้นทุเรียนยังไม่เครียดนะครับก็ปล่อยไปก่อนกักโศกไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมกี่วันก็แล้วแต่ไปเรื่อยๆเลยบอกจำนวนวันที่แท้จริงไม่ได้นะครับดินอากาศหัวน้ำแต่ละสวนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับกักไปเรื่อยๆเลยจนกว่าข้อใบเหล่านี้จะตกใบตกใบโศกใบสลดเหมือนใบหลับแหละครับผมลักษณะการใบหลับเนี่ยอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ใบจะตกงี้นะครับลองดูในช่วงบ่ายสองโมงเย็นบ่ายสามโมงนะครับถ้าได้สเปคใบหลับแล้ววันรุ่งขึ้นนะครับหรือเว้นอีกวันนึงก็ได้นะครับค่อยมาเข้าน้ำ ซึ่งการเข้าน้ำเนี่ยอย่างที่ผมบอกเลยเนี่ยคือการกระแทกน้ำปลายกิ่งยันโคนนะครับมีหมดนะครับผม การกระแทกน้ำครั้งนี้นะครับผมมันจะเริ่มเห็นตุ่มตาดอกมาให้เห็นบ้างนิดๆหน่อยๆแล้วแหละสมมุติว่าเคยลดอยู่ที่ครึ่งชั่วโมงนะเวลาเดิมครึ่งชั่วโมงพอเรากักโศกมาได้สเปคที่ต้องการแล้วก็คือว่าใบตกนะครับผมต้นทุเรียนเครียดแล้วกระแทกน้ำไปเลยชั่วโมงครึ่งจากครึ่งชั่วโมงไปเป็นชั่วโมงครึ่งนะครับผมคูณจากเวลาเดิมสามเท่าหลังจากกระแทกน้ำไปแล้วนะครับเว้นสองวันคือไม่ต้องรดน้ำเลยหลังจากเว้นปุ๊บให้กลับมารดน้ำเวลาเดิมอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือครึ่งชั่วโมงหรือว่าเวลาเดิมที่ทุกคนเคยรดนั่นแหละไม่ใช่สเปคการกระแทกน้ำนะครับการกระแทกน้ำเนี่ย ที่ลดเยอะมากมายขนาดนั้นเนี่ยแค่ครั้งเดียวพอ เว้นสองวันและมาลดเวลาเดิม เวลาเดิมเว้นสองวันเวลาเดิมเว้นสองวันเวลาเดิมเว้นสองวันทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ถ้าเว้นสองวันแล้วดินของเราเนี่ยยังไม่รู้สึกว่ามันแห้งก็อาจจะเว้นสามวันเข้าครั้งหนึ่งก็ได้เหมือนกันไอ้ขั้นตอนเหล่านี้แหละที่เราทำเนี่ยมันจะทำให้ดอกเนี่ยออกมาให้เราเห็นหรือว่าดอกออกมาเดินพัฒนาให้เราเห็นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไประหว่างพูดคุยแล้วก็มาชมดอกกันต่อเนื่องครับผมอ่านี่ครับ เนี่ยตั้งแต่โคนครับผมอืมตั้งแต่โคนกิ่งเอ้ยเนี่ยดูเนี่ยเนี่ยผมเนี่ยตั้งแต่โคนต้นนะครับเนี่ยยันปลายเนี่ยเห็นไหม มาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็ยันปลายกิ่งเลย นะครับระหว่างการกระโศกนะครับผมถ้าใครแบบว่าอยากสะสมต่อก็สะสมได้นะครับส่วนผมก็ฉีดเหมือนกันนะครับ แต่อาจจะฉีดทีหน่อยเนาะสามวันครั้งถึงห้าวันครั้งนะครับระหว่างการกักโศกนะครับผมงดน้ำกักโศกไปเนี่ยนะครับอยากให้ดอกมาเร็วขึ้นหรือว่าดีขึ้นนะครับผมให้สะสมอาหารใต้ท้องกิ่งไปเรื่อยๆเหมือนกันนะครับก็คือตัวชุดสี่เกอร์กับตัว สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหก สามขีดสี่เกอร์อย่างละสองร้อยซีสองตัวนี้บวกกันพ่นใต้ท้องกิ่ง ไปเรื่อยๆเลยสามวันหรือห้าวันก็ได้นะครับถ้าจะให้ดีก็สามวันดีสุดแต่ใครมีทุกต้นแล้วครับผมก็ฉีดสะสมไปเรื่อยๆนะครับผมระหว่างการกระโศกก็ทำแค่นี้แหละครับผมทุกคนดอกจะออกมานะครับหลังจากที่ดอกออกมา ได้ดั่งใจแล้วนะครับผมออกมาพอต้นแล้วต้องการตำแหน่งแค่นี้แหละนะครับเราก็ค่อยๆกระเถิบมาเหลือวันเว้นวันเหมือนเดิม นะครับผมรดน้ำตามปกติเหมือนเดิมได้เลยนะครับในสเปคที่ดอกเนี่ยพอใจเราแล้วนะครับหรือพอต้นแล้วก็ทำแบบนี้ได้ต่อมาก็จะพูดถึงเรื่องการบำรุงดอกนะครับผมการบำรุงดอกเนี่ยนะครับก็ง่ายๆเลยนะครับผมตามจริงแล้วเนี่ยมันพูดสั้นมากก็คือว่าเดี๋ยวเริ่มจากทางดินก่อนนะครับดอกมาเต็มต้นเมื่อไหร่นะครับก็ใส่ไมเนอร์เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นดอกเล็กดอกใหญ่ขอแค่ดอกเต็มต้นเมื่อไหร่นะใส่ไมเนอร์ได้เลยไมเนอร์ใส่แค่หนึ่งครั้งพอดอกมาเต็มต้นเมื่อไหร่นะครับจัดได้เลยไมเนอร์นะครับหรือว่ายิปซัมก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นไมเนอร์เนี่ยก็จะได้ทั้งแคลเซียมแมกนีเซียมกำมะถัน นะครับผมแล้วก็ตัวบาซิลัสแล้วก็ปรับค่า พี เอช ดินได้ด้วยแล้วก็หลังจากที่ดอกที่เต็มต้นนั้นนะครับพัฒนาไปจนถึงมะเขือพวงนะครับมะเขือพวงเล็กระหว่างมะเขือพวงเล็กมะเขือพวงกลางเนี่ยนะครับก็สามารถใส่ปุ๋ยเคมีได้นะครับผมหรืออินทรีย์ก็ได้นะครับซึ่งเป็นปุ๋ยธาตุอาหารหลักนั่นแหละนะครับแต่ที่ผมใช้เนี่ยก็เป็น สิบห้า ห้า ยี่สิบ นะครับบวกกับบุญดิน บุญดินกับ สิบห้า สิบ บวกกันผสมเข้าขากันนะครับระหว่างมะเขือพวงเล็กกับมะเขือพวงกลางนะครับก็หว่านไปเลยหนึ่งครั้งพอ นะครับตามขนาดต้นส่วนทางดอกนะครับผมทางดอกก็ตามจริงสี่เกลือก็จบแล้วนะครับตัวเดียวก็จบแล้วฉีดไปเรื่อยๆเลยนะครับตอนที่ดอกยังไม่ออกมานะครับหรือว่าดอกยังไม่เต็มต้นเนี่ยเราสี่เกลือบวกกับ สิบสามศูนย์ใช่ไหมครับผมก็ฉีดไปฉีดไปนะครับแต่หลังจากที่ดอกมาเต็มต้นแล้วนะครับ ความถี่นะครับอาจจะไม่ต้องถี่แบบ สามถึงห้า วันครั้งแล้วเนาะเราฉีดทุกๆอาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งก็ได้สองอาทิตย์ครั้งหนึ่งก็ได้ครับแล้วแต่นะตัวที่ใช้ฉีดทางดอกเนี่ยก็แค่สี่เกลืออย่างเดียวหลังจากนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดถึงเรื่องพวกเชื้อรานะครับที่แบบว่าดอกมะเขือพวงใหญ่ชอบหลุดร่วงเนี่ยใช้อะไรบ้างนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าบอกดีกว่าเพราะคลิปนี้กลัวว่าจะนานไปแล้วนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ